แกล้งพวกมึงให้หมดเลย ไปโอ้มังกรมีเพื่อนด้วยมังกรมีเพื่อน เออเออเหยียบมันไปดิตกไปตกไปตกไปมึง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  มึงมึง นี่แน่นี่แน่ดึงดึงดึงไม่ให้ไปไม่ให้ไปล่วงล่วงเอ้ยอี มึงรอดได้ไงวะ มึงฮะ นี่แน่ดึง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 นี่แน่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  เฮ้ยไปแกล้งตรงนู้นดีกว่าทุกคนตรงนี้แกล้งไม่สนุก ก่อนจะไม่อยู่โอ๊ยมึงมึงเป็นไรฮะมึงเป็นไรมึงเป็นไรฮะมึงเป็นไรฮะเป็นไรมากไหมเนี่ย เออ มาครับ ไปก่อนไปแล้วครับ เออล่วงไปล่วงไป นี่นี่เนี่ยจับจับ นี่แน่ปิวไปซะไอ้หน้าโง่ จับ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  ปิวไปซะไอ้หน้าโง่ ปิวปิวจับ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  จับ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 เออจับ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  จับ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 เออตกไปซะตกไปซะ ก่อนไปแล้วก่อนไม่อยู่แล้วจ้า ก่อนไม่อยู่แล้วจ้าก่อนแกล้งคนสนุกดีอ้อยเจ็บไปทั้งหัวใจ แกล้งคนสนุกจังเลยแกล้งคนสนุกจังเลยหุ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 ยผลักมันผลักมัน ไม่ไม่ไม่ผลักไอ้นี่ผลักไอ้นี่เออผลักมันผลักมันเออผลักมันผลัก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  เอออ้าว ผลักผลักผลัก เออผลักมันผลักมันเออตกไปด้วย เฮียอะไรเนี่ยเออ โอ้
สวัสดีครับ
ไปครับ น้องกรณ์น้องกรณ์ดึงอ้าไม่ให้ไปไม่ให้ไป น้องกรณ์ไปแล้วจ้าไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป <laughs> ชอบจังวะแบบ เออ ตรงนี้ตรงนี้เออเออมันคือมันคือกฎฟิสิกส์กฎฟิสิกส์ เออ ไปจ้าไปโอ้ย เออขึ้นไปจ้าเฮ้ยชาฮาปั๊บปั๊บเออขึ้นไปจ้าไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป <laughs> มาเร็วมาเร็วเลยอาชวินเหรออาชวินเหรอได้ยินข่าวว่ามาล่ามังกรเหรอไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไปไม่ให้ไป อ่ะไม่ให้ไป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 เออแล้วยังไงแล้วยังไง มาครับมาครับอาชวินวิ่งจุก วิ่งจุกเหรออาวินเอาเฮือ เฮ้ยชะโอ้โห มึง มึง เออโอ้ยร่วงเออไม่เป็นไรครับโอ้ยต้องรีบแล้วทุกคน ฮึบเออ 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 โอ้โอ้โอ้เออเฮ้ยก่อนอยู่ตรงนี้พอดีเลย โอเคครับ พระชาครับปั๊บโอ้ก่อนเก่งก่อนเก่งบอกแล้วก่อนเก่งครับอย่ามาอย่ามายองแยง อ่าอ่าอ่า เฮ้ยชาครับปั๊บโอ้เหี้ยแล้ว โอ้ตรงนี้อ๋อ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน เออก่อนทำได้ครับ ดักโดด ครับ ครับเออก่อนทำได้ครับ ครับเออก่อนทำได้ครับก่อนโดดก่อนเก่งก่อนเก่งเก่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วให้ชาครับปั๊บโอ้โหไอสารยำตำบอลเอ้ยฮึบเออ ฮึบเออ เออก่อนเก่งก่อนเก่งก่อนมา pro player เออก่อน pro player ครับก่อน pro player ครับ ไหนไหน ฮาว ฮาว ก่อนเก่งก่อนเก่ง เออ นั่น นั่นอีกแล้ววอกายอ่ะโหไม่ชอบเลยอ่ะ น้องกรไม่ชอบด่านนี้ ป้าบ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  ป้าบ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 โอ้โหหลายป้าบเหลือเกิน เออ น้องกร น้องกรวิ่งครับน้องกรสู้ตายไวไลสู้สู้โอ้ย ฮึบโอเคน้องกรได้ครับน้องกรโดด ฮึบ ฮึบอุ้ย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 น้องกรน้องกรตรงนี้ได้ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมานี่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยทำไมมันโดดก่อได้อ่ะน้องกรทำไมโดดก่อนไม่ได้โอ้โหโดดอย่างนี้ก็ได้วะเฮ้ย เฮีย ไอ้กร เออ เออได้อยู่ได้อยู่ทุกคนผมได้อยู่ครับ ก่อนได้อยู่ ก่อนได้อยู่ครับทุกคน ก่อนได้อยู่ เออก่อนได้อยู่ก่อนเก่งก่อนเก่ง ก่อนเก่งมาก ก่อนเก่งมากก่อนเก่งมากก่อนบอกเลยก่อนเก่งมาก ฮึบเออกอนเก่ง ฮึบเออ กอนเก่ง กอนเก่งอ่ะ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  อย่าอ่ะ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 อย่าอ่ะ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  มาดีครับมาดีครับมา โอ้โหด่านนี้กอนอย่างชอบเลย มาครับมาครับ ตืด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  อย่าแกล้งกันนะทุกคน อย่าแกล้งกันนะครับอย่าแกล้งกันนะ อย่าแกล้งกันนะทุกคนนะ หายช้าฮาปั๊บปั๊บ หายช้าฮาปั๊บ เออ ให้ชื่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หุยเชี่ยแล้ว เชี่ยแล้ว ให้ชาโฮ ครับ เออ โอ้ ไหวอยู่เหรอไหวอยู่เหรอ โอ้สวยครับ โอ้สวยครับ เฮ้ยเฮ้ยชาครับปั๊บปั๊บ เฮ้ยชาครับปั๊บโอ้โหไอ้เหี้ยน่าจะอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกกูไอ้เหี้ยเยอะเกินไอ้สัสเลย เฮ้ยอย่าเยอะมันเยอะเกินไปฉันจะล่วงแล้วเธอ เออเออโดดครับโดดครับโอ้โหแม่งโคตรเยอะเลยฮึบโดดครับโดดครับ เฮ้ยโดดครับโดดครับ เออเฮ้ยชาครับปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ไม่ได้นะ เฮ้ยชาครับปั๊บปั๊บเออเฮ้ยชาปูปูปู เฮ้ยเจ้า เออเฮ้ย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 อย่าอย่าไอชิบหาย เฮ้ยชาครับปั๊บปั๊บเออเออร่วมไปเด้ร่วมไปเด้เฮ้ยชื่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยใช่ได้ได้ได้ เฮ้ยเจ้า เอออย่านะครับอย่านะอย่านะครับอย่านะครับ อย่านะครับอย่านะครับ เอออย่านะครับอย่านะครับอย่านะครับเฮ้ยไอ้ไข่ไอ้ไข่อย่าไปใกล้ไอ้ไข่ไอ้ไข่แม่งตัวดีเลยไอ้สัตว์เออไข่ ไข่กับไข่ไข่กับไก่อันไหนไข่ก่อนไข่ <laughs> เฮ้ยจ้าฮะปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยจ้าปั๊บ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  เฮ้ยชิบปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยเจอเด้อเด้อนั่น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 อย่าอย่ามาใกล้พี่พี่ไม่ใช่คนดีของน้องอย่ามาใกล้พี่ อย่ามาใกล้พี่ อย่ามาใกล้พี่ดี ดี นินจานารูโตะนินจาดี นี่เราต้องอยู่ด้วยกันเรารักกันเรารักกันเรารักกันดีเย้ เอ้ยดี ดีมาก เอ้ย ไอ้ก้อนทำได้ดี ไปเลยลูกลอยขึ้นฟ้าไปเลย <laughs> เออ โอเคครับผม HuwFu ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ HuwFu ด้วย หรือถ้าใครอยากให้ผมเล่นตัวละครอะไร หรืออยากให้รีวิว skin ตัวไหนก็สามารถพูดคุยหรือคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ไว้เลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน เย้วู้ <coughs>